เสือสมิง นายพรานนั่งห้าง ตำนานเสือสมิงสุดคลาสสิก เรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือสมิงนี้นั้น เป็นตำนานเรื่องเล่าสุดคลาสสิก และยังเป็นที่กล่าวขวัญถึงอยู่เรื่อยมาสำหรับนักเล่านิทาน แน่นอนว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของความลึกลับแห่งผืนป่าที่น่าหลงไหลและน่าสะพรึงกลัว รอคอยให้ผู้คนได้เข้าไปสัมผัสกับความสยอง ตื่นเต้น และน่าสะพรึงกลัว ต้นเรื่องนั้นต้องย้อนกลับไปราวๆห้าสิบปีก่อน ในยุคที่การคมนาคมยังเข้าไม่ถึงชนบทและป่ายังมีพื้นที่อยู่มาก ธรรมชาติสวยงาม อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชและสัตว์นานาพันธุ์ พื้นที่ป่าส่วนมากในสมัยนั้นยังไม่ค่อยถูกรุกล้ำโดยมนุษย์เหมือนในปัจจุบันนี้ จึงทำให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับนายพรานวัยกลางคนผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าพรานคำ พรานคำอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆตีนเขา และค่อนข้างห่างไกลความเจริญ พรานคำอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆกับเมียสาว ซึ่งในตอนนี้ เธอก็กำลังตั้งท้องแก่ๆ ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้ว และด้วยเหตุผลนี้ พรานคำจึงต้องเตรียมหาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อเตรียมตัว หาเลี้ยงลูกน้อยที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมา ด้วยอาชีพสุดถนัดของเขา นั่นก็คือการเป็นนายพรานออกล่าสัตว์ในป่า เพื่อนำเนื้อของสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ บางส่วนก็ใช้เพื่อยังชีพ และบางส่วนก็นำไปแบ่งขายในตลาดตำบลใกล้บ้าน ในวันนี้ก็เช่นกัน ที่พรานคำต้องออกไปล่าสัตว์ในป่า และในครั้งนี้ พรานคำก็ได้เลือกที่จะเดินทางขึ้นเขาไปยังหุบสมิง ที่ต้องใช้เวลาเดินทางเข้าป่ารวมสองวันสองคืน ที่หุบสมิงนั้นเป็นป่ารกทึบที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์นานาพันธุ์ ทั้งขนาดเล็กกลางและใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางบ้างชะนีหรือหมูป่า แต่ที่นั่นมันก็มีสัตว์บางประเภท ที่อันตรายต่อชีวิตของมนุษย์ หรือชีวิตของเหล่านายพรานด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นช้างป่า หมีควาย งูพิษ หรืองูเหลือม งูหลามขนาดใหญ่ หรือแม้แต่สัตว์จำพวกเสือ ไม่ว่าจะเป็นเสือดำ เสือดาว หรือเสือลายพาดกร เสือโคร่งนั่นเอง แต่ที่น่ากลัวและเป็นตำนานเล่าขาน เกี่ยวกับหุบสมิงแห่งนี้ มันก็คือเรื่องเล่าของเสือโคร่งที่มีลำตัวขนาดใหญ่ เสือโคร่งตัวนี้ มันมักจะออกล่าเหยื่อ โดยมักจะล่าคนกินเป็นอาหาร ได้ยินมาว่า นับตั้งแต่อดีต มีนายพรานต้องหายสาบสูญไป เพราะออกมาล่าสัตว์ที่หุบสมิงแห่งนี้มาเนิ่นนานแล้ว ว่ากันว่าเสือโคร่งกินคนที่เป็นเจ้าแห่งหุบสมิงนี้นั้น มันก็คือเสือสมิงที่มีพลังอำนาจและมีตบะแก่กล้า มันได้กินเนื้อของนายพรานที่เล่นของหรือมีวิชาอาคมไปจำนวนมาก จึงทำให้มันกลายเป็นเสือสมิงที่มีวิชาอาคมที่แกร่งกล้าไปด้วย มีคำล่ำลือกันว่า กระสุนธรรมดานั้น ไม่สามารถที่จะเจาะทะลวงผิวหนังของมันได้ซะด้วยซ้ำไป ซึ่งนั่นมันก็ได้ทำให้ป่าแถบนี้ มีชื่อเสียงเรียงนามที่เรียกว่า หุบสมิง แน่นอนว่าด้วยอาชีพพรานล่าสัตว์ของพรานคำ ทำให้เขามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปนั่งห้างล่าสัตว์ที่หุบสมิงแห่งนี้อยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่เขาเองก็ไม่เคยจะได้เจอกับเสือตัวดังกล่าวเลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนมากที่ไป พรานคำก็มักจะได้หมูป่าตัวโคร่งๆที่มีขนาดใหญ่ เรียกได้เลยว่าตัวเดียวนั้นกินอิ่มทั้งหมู่บ้าน ในบางครั้งพรานคำก็แทบจะลากหมูตัวนั้นกลับมาไม่ไหวซะด้วยซ้ำไป ในวันนี้ก็เช่นกัน พรานคำก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปยังหุบสมิงอีกครั้ง เพื่อออกล่าสัตว์ แต่ในครั้งนี้เมียที่ท้องแก่ใกล้จะคลอดของเขา กลับห้ามปราม เพราะไม่อยากให้ผัวนั้นอยู่ห่างกายในเวลาแบบนี้ แต่ด้านพรานคำก็ยกเอาเรื่องเงินที่เก็บเพื่ออนาคตของลูกมาพูดคุย ทำให้เมียสาวเกิดใจอ่อน และก่อนที่จะออกเดินทาง พรานคำก็ได้ไปตามน้องสาวของเมีย ให้มานอนเฝ้าเมียที่ท้องแก่ของเขา เพื่อในยามฉุกเฉินจะได้ช่วยเหลือกันได้ เมื่อเคลียร์เรื่องทางบ้านได้ลงตัวแล้ว พรานคำก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่หุบสมิง ซึ่งต้องเดินทางรอดแรมในป่า ใช้เวลาร่วมสองวันสองคืนเต็มๆ ในระหว่างที่ลอนแรมอยู่ในป่า ในยามค่ำคืน พรานคำได้แต่พร่ำเพ้อพรรณนาถึงเมียที่ท้องแก่ และลูกที่อยู่ในท้องตลอดเวลา โดยที่เขาเองก็ไม่ได้คิดเลยว่า สิ่งเหล่านี้มันจะนำเพศภัยมาสู่ตัวของเขาในภายหลังได้ หลังจากที่พรานคำเดินทางไปถึงที่หมาย ซึ่งก็คือหุบสมิง ที่นั่นมีห้างเก่า ที่นายพรานหลายคนเคยใช้ล่าสัตว์ณจุดนี้ทำเอาไว้อยู่แล้ว พรานคำจึงไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างห้างด้วยตัวเอง เมื่อเดินทางไปถึงที่ต้นไม้ใหญ่ที่มีห้างอยู่ พรานคำก็รีบปีนขึ้นห้างเพื่อเตรียมข้าวของในทันที ในวันนั้น พรานคำจัดแจงอุปกรณ์พวกปืนและเครื่องกระสุนเป็นอย่างดี เพื่อรอเวลาที่สัตว์จะเข้ามาใกล้บริเวณห้างแห่งนี้ ตกดึกสงัดในคืนนั้น ก็เริ่มมีเสียงของสัตว์มาเดินวนเวียนใกล้บริเวณห้างหรือดินโป่ง แต่มันก็แปลกมาก เพราะสัตว์ที่กำลังเดินวนเวียนอยู่บริเวณนี้ ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว ที่จะเผยตัวออกมาเพื่อกินดินโป่ง ราวกับว่าพวกมันรู้ตัวอยู่แล้ว ว่ากำลังมีนายพรานดักซุ่มยิงอยู่ แต่แล้วเมื่อเวลาได้ผ่านไปพักใหญ่ ก็ได้มีหมูป่าตัวใหญ่เดินอุ้ยอ้ายเข้ามากินดินโป่ง ในตอนนั้นเองที่พรานคำรีบกระชับปืนแน่น และเล็งไปที่จุดสำคัญของหมูป่าตัวนั้น กระสุนนัดแรกดังสนั่นไปทั่วป่า แต่กลับแปลกที่เจ้าหมูป่าตัวใหญ่นี้ มันกลับไม่ได้มีท่าทีที่หวาดกลัวเสียงปืนแต่อย่างใด มันกลับหันหลังเดินเข้าป่าไปอย่างสบายใจ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น สร้างความแปลกใจให้กับนายพรานเป็นอย่างมาก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ พรานคำเริ่มสังหรณ์ใจไม่ค่อยดี ในตอนนี้มันผิดปกติไปซะทุกอย่าง ลมก็ไม่พัดผ่าน เสียงจิ้งหรีดเลไลก็ไม่ร้อง ใบไม้และต้นไม้ก็ไม่พลิ้วไหว ราวกับว่าในตอนนี้ ป่าทั้งป่านี้กำลังหวาดกลัวกับบางสิ่ง พรานคำกังวลอยู่ในใจได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงคล้ายสัตว์บางชนิด เดินเหยียบใบไม้แห้งไกลเข้ามาเรื่อยๆ แต่เท่าที่ฟังดูแล้วจากประสบการณ์ของนายพราน ก็ทำให้พรานคำ พอจะรู้ได้ว่า เสียงเดินแบบนี้มันเป็นเสียงฝีเท้าของคน เสียงฝีเท้าของคน เดินแหวกป่า ทะลุออกมาจากพุ่มไม้ และเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา
พี่คำ พี่คำ
พรานคำถึงกับตกใจที่มีคนมาเรียกชื่อของตัวเองกลางป่าเปี่ยวแบบนี้ เขา จึงได้ลองเพ่งตามองดูให้ดีและได้เห็นร่างของคนคนหนึ่งยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่เบื้องล่าง
พี่คำ พี่คำ รีบกลับบ้านด่วนเลย เมียพี่ใกล้คลอดแล้ว
ได้ยินคำนี้พรานคำก็ถึงกับหูผึ่งเพราะความเป็นห่วงเมีย และพอเพ่งดูดีๆ ร่าง ที่ยืนอยู่ตรงข้างล่างนั้น มันก็คือหญิงสาว และเสียงที่คุ้นเคยนี้ ก็บ่งบอกว่านั่นน่ะคือน้องสาวของเมียของพรานคำนั่นเอง พรานคำ รีบสะพายปืนขึ้นบ่า และกำลังจะปีนลงจากห้างอย่างรีบร้อน แต่ในทันใดนั้นเอง พรานคำ ก็ฉุกใจนึกขึ้นมาได้ว่า ผู้หญิงที่บอบบางอย่างน้องสาวของเมีย จะมาเดินทางเข้าป่าค่ำๆมืดๆแบบนี้คนเดียว ได้ยังไงกัน ที่สำคัญ เธอ ยังเดินทางมาที่หุบสมิงแห่งนี้ ได้โดยที่เธอเองนั้น ไม่เคยจะเดินทางมาที่นี่มาก่อนซะด้วยซ้ำ หนำซ้ำเธอ ยังมุ่งตรงมายังจุดตั้งห้างที่พรานคำได้อยู่อย่างแม่นยำ เธอ รู้ตำแหน่งที่ชัดเจน โอ้แบบนี้มันไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะ พรานคำ ได้แต่คิดแบบนั้นอยู่ในใจ พรานคำ จึงได้ตามน้ำไปก่อน และค่อยๆปีนลงจากห้างอย่างช้าๆ จนเมื่อพรานคำ ปีนลงมาเกือบจะถึงที่พื้น ในระหว่างที่อยู่ตรงนั้น จู่ๆน้องสาวของเมีย ก็ได้บอกให้พรานคำ ยื่นปืนไปให้เธอก่อน เพื่อที่พรานคำ จะได้ปีนลงมาง่ายๆ แน่นอนว่าพรานคำ ทำตามโดยไม่ลังเล แต่พรานคำกลับยื่นปลายกระบอกปืน เข้าหาน้องสาวของเมีย แทนที่เขา จะยื่นด้ามปืนให้กับเธอ เมื่อน้องสาวของเมียเห็นแบบนั้น เธอ ก็ได้ถามพรานคำออกไป
ทำไมพี่ยื่นปืนมาให้กับฉันแบบนี้ล่ะจ๊ะ
พรานคำ จึงได้ตอบกลับไปในทันทีว่า ที่กูนี่ยื่นปืนให้กับมึงแบบนี้ ก็เพราะว่ากูนี่ จะได้ยิงหัวของมึงได้ถนัดถนัดไง พรานคำระเบิดกระสุนเข้าใส่น้องเมียในทันที เพราะในตอนนี้ เขารู้แล้วว่า นั่นนะ ย่อมเป็นอะไรบางอย่าง ที่จำแลงกายมาเป็นน้องเมียของเขา กระสุน พุ่งเข้าไปฝังที่หน้าผากทางฝั่งซ้ายของหัวน้องเมียในทันที เสียงร้องคำรามของสัตว์ร้าย ปนกับเสียงกรีดร้องของหญิงสาว ก็ได้ดังสนั่น ไปทั่วพื้นป่า ใช่แล้ว นี่นะ มันเป็นเสียงร้องของเสือ หญิงสาวใช้มือข้างหนึ่งกุมที่หน้าผากเอาไว้ทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามือข้างนั้นมันเป็นอุ้งมือของเสือ ในตอนนี้ เธอมีสีหน้าที่ดุดันและโกรธเกรี้ยว เธอ มีแววตา ที่กลายเป็นแววตาดุร้ายเหมือนเสือ ที่สำคัญ ที่ก้นของเธอในตอนนี้ ก็มีหางของเสือยืดยาวออกมา หญิงสาวจึงได้ตะโกนออกไปถามพรานคำอีกครั้งว่า
มึงรู้ได้ยังไง
พรานคำ รีบปีนกลับขึ้นไปบนห้างก่อนที่จะตะโกนกลับมาว่า กูน่ะไม่ได้โง่นะ ลูกไม้แค่นี้ คิดว่าจะหลอกกูได้งั้นเหรอ หญิงสาวในร่างกึ่งเสือสมิง กระโจนเข้าป่าหนีไป พร้อมเสียงกรีดร้องดังสนั่น ลั่นไปทั่วหุบสมิงแห่งนี้ เสียงกรีดร้องคำราม ของคนและสัตว์ปะปนกันไปทั่ว เสียงนั้น ค่อยๆไกลห่างออกไปเรื่อยๆ หลังจากที่พรานคำเฝ้ามองอยู่นานพรานคำ ก็ได้ละแวดระวังภัย เพราะในตอนนี้พรานคำ ได้รู้แล้วว่า เขา ได้ตกเป็นเป้าหมายของเสือสมิง แห่งหุบสมิงแห่งนี้ซะแล้ว เวลา ได้ล่วงเลยผ่านไปเนิ่นนานจนแสงสว่างของยามเช้า ค่อยๆมาเยือน พรานคำ จึงรีบเก็บข้าวของ และรีบลงจากห้าง ก่อนที่จะออกเดินทางกลับบ้านในทันที แน่นอนว่าพรานคำเข็ดขยาด และคงไม่กล้าจะมาล่าสัตว์ในเขตหุบสมิงแห่งนี้อีกต่อไปแล้วเพราะมันอันตรายค่อนข้างมาก หลังจากนี้ พรานคำคงจะต้องออกหากินใกล้ๆบ้านตามเคย แม้จะได้สัตว์ขนาดเล็กกว่า แต่อย่างน้อยก็ยังอุ่นใจได้ และไม่ต้องเอาชีวิตของเขามาเสี่ยงกับเสือสมิงแบบในครั้งนี้ นั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ